ลองทำดูดีจริงๆ วิธีวางเกลือรอบบ้านและการอธิษฐานหน้าโบสถ์กราบบูชาคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์คุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน มินยู channel วันนี้มีเรื่องราวดีๆมาเล่าให้กับท่านผู้ฟังได้รับฟังกันเหมือนอีกเช่นเคยค่ะ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้มินยู channel ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นั้นขอนำเสนอวิธีโบราณวางเกลือรอบบ้านและการอธิษฐานหน้าโบสถ์ ท่านผู้ฟังคะ วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องราวในชีวิตของเรื่อง การวางเกลือรอบบ้านและการอธิษฐานหน้าโบสถ์เพื่อขอการเงินคล่องตัวค่ะ การวางเกลือรอบบ้านนั้นในสมัยโบราณแต่ก่อนนั้นเกลือสามารถขับไล่สิ่งอัปมงคล สิ่งชั่วร้ายได้ค่ะ คนโบราณเรียกว่าโดนลมเพลมพัด เกลือสามารถล้างอาถรรพ์สามารถกำจัดภัยได้ตามความเชื่อ มีความเชื่อว่าเป็นภัยที่มองไม่เห็นจะมีอาการหนาวหนาวร้อนร้อนขั้นเนื้อขั้นตัวเหมือนจะเป็นไข้แต่คำโบราณเชื่อกันว่าเกิดจากคุณไสยหรือบางสิ่งบางอย่างที่เรามองไม่เห็นค่ะ การวางเกลือเพื่อเรียกทรัพย์นั้นกำลังได้รับความนิยมของเหล่าสายมูเตลูต่างๆนะคะ สำหรับเคล็ดลับการเสี่ยงโชคลาภและการดักทรัพย์ด้วยเกลือหนึ่งในวัตถุดิบที่ทุกบ้านจะต้องมีติดครัวไว้ค่ะ โดยการนำเกลือมาใส่ในแก้วหรือในถ้วยเล็กๆแล้ววางไว้ตามมุมบ้านเพราะเชื่อว่าเกลือนั้นจะช่วยเรียกทรัพย์โดยเฉพาะในหมู่พ่อค้าแม่ค้าที่ทำธุรกิจค้าขายก็จะใช้วิธีนี้นะคะเพื่อเรียกลูกค้าเข้าร้านและเชื่อกันว่าเกลือจะช่วยขับไล่สิ่งชั่วร้ายออกไปได้ ความเชื่อเกี่ยวกับเกลือในด้านความเชื่อเกี่ยวกับเกลือนั้นมีมากมายหลากหลายค่ะ เช่นหากว่ามีการไปงานศพก่อนเข้าบ้านก็จะทำการโรยเกลือบริเวณทางเข้าบ้านก่อนแล้วจึงค่อยก้าวเท้าเข้าบ้านค่ะเพื่อป้องกันสิ่งชั่วร้ายที่ติดตามมา การเผาพริกเผาเกลือเพื่อสาปแช่งโดยจะเลือกวันที่ฤกษ์แย่ที่สุดกับตัวผู้ที่ถูกสาปแช่งและทำพิธีนี้ซึ่งจะต้องรู้ว่าวันเดือนปีเกิดและเวลาตกฟากของผู้ที่สาปแช่ง คนโบราณจึงมักไม่ค่อยบอกวันเกิดกันค่ะ แต่หากสาปแช่งส่งไปไม่ถึงผู้นั้นนะคะ เนื่องจากว่าเขามีความดี หรือบุญกุศลที่เขาสะสมไว้ เปรียบเสมือนเป็นเกราะป้องกันภัย คำสาปแช่งก็จะย้อนกลับไปหาตัวของผู้สาปแช่งค่ะ พุทธศาสนาจึงสอนให้รู้จักการให้อภัย ไม่คิดอาฆาตพยาบาท ในด้านศาสตร์ฮวงจุ้ยนั้น ก็มีความเชื่อนะคะ หากว่าเราไปซื้อบ้านซื้อรถมือสอง ก็จะนำเกลือไปด้วย แล้วนำไปหว่านรอบๆบ้านหรือว่ารอบๆรถ เพื่อเป็นการล้างสิ่งไม่ดี ล้างอาถรรพ์ และปล่อยไว้1คืน ก่อนที่จะกวาด ใส่ในห่อข้าว และนำไปไว้ที่วัด หรือโคนต้นไม้ใหญ่ค่ะ ปู่ย่าตายายท่านบอกไว้ว่าการโรยเกลือรอบบ้าน จะช่วยขับไล่สิ่งโชคร้าย ดึงดูดโชคลาภ ภูตผีปีศาจ ไม่กล้ามาก้ำกาย คนโบราณมีความเชื่อว่าหากได้อาบน้ำเกลือ ก็จะสามารถขับไล่สิ่งชั่วร้ายนั้นได้ โดยน้ำเกลือ1กำมือใหญ่ๆ ละลายกับน้ำร้อน เสร็จแล้วก็นำน้ำไปผสมน้ำธรรมดา ตอนนี้นะคะเราจะได้เกลือเข้มข้นและก็อยู่ในน้ำอุ่นๆ จากนั้นอาบน้ำให้สะอาด เมื่ออาบเสร็จแล้วให้นำน้ำเกลือดังกล่าวนั้น มาอาบราดให้ทั่วไปทั้งตัว จากนั้นให้ทิ้งไว้ 3-5 นาทีแล้วจึงล้างออกด้วยน้ำสะอาดค่ะ สุดท้ายถ้าจะอาบน้ำอุ่นอีกรอบก็ต้องเช็ดตัว ก็จะยิ่งดีนะคะ ท่านผู้ฟังคะอย่างไรก็ตาม ความเชื่อเกี่ยวกับเกลือถือว่าเกลือนั้นเป็นสิ่งที่ดึงดูดรับโชคดีเข้าบ้านได้ค่ะ และยังปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายได้ดี คนจีนถือว่าเกลือนั้นแก้ฮวงจุ้ยไม่ดีได้นะคะ เช่น ถ้าฮวงจุ้ยห้องน้ำไม่ดี ก็จะวางชามเกลือไว้ในห้องน้ำ ในห้องครัวควรมีเกลือติดครัวอยู่เสมอค่ะ เกลือเหล่านี้จะช่วยดูดซับโชค เชื้อโรคและความชื้น จะช่วยให้คนในบ้านแข็งแรงไม่เจ็บไม่ไข้ ไม่ค่อยเจ็บไข้ได้ป่วย ต่อมามารับฟังวิธีแก้กรรมหนี้สิน เงินทองไม่พอใช้ แบบง่ายๆด้วยตัวเองกันค่ะ ท่านผู้ฟังคะ ในชีวิตของคนเราเวลาที่มีความสุขได้โชคลาภ ได้อะไรที่ต้องการ ก็เกิดจากการผลบุญที่เราทำมานั้นได้ส่งผลค่ะ แต่เวลาที่พบกับความทุกข์ พบกับอุปสรรคต่างๆ ทำอะไรก็ไม่ขึ้น หยิบจับอะไรก็เป็นเสียหาย ไร้คนช่วยเหลือมองไปทางไหนก็มืดมิด รวมถึงการเป็นหนี้โดยที่ไม่จำเป็นนะคะ และเป็นปัญหาความเดือดร้อนจากการเป็นหนี้ รู้สึกว่าทำอะไรก็ติดขัดไปหมด จะได้เงินมาก็ตามค่ะ ก็มีคนที่มาขัดขวางหรือว่ามาตัดหน้า เพราะอาจจะเป็นกรรมที่เราเคยโกงใคร หรือว่าเราเคยไปเอารัดเอาเปรียบใครเขามา เป็นวิบากกรรมค่ะที่หาเงินมาได้เท่าไหร่ ก็มีแต่เรื่องที่ใช้จ่ายไป ชีวิตมีแต่อุปสรรคทำอะไรก็ติดขัดไม่ราบรื่น มีอุปสรรคเสมอ เราขอแนะนำวิธีการแก้กรรมปัญหาหนี้สินง่ายๆดังนี้ค่ะ ให้เราไปอธิษฐานจิตที่หน้าโบสถ์ ตั้งจิตอธิษฐานทำบุญ ระลึกถึงดวงจิตดวงเดิมที่เคยเป็นหนี้เป็นสินในอดีตชาติให้หลุดพ้น เพราะเราเกิดมาใหม่แล้ว หากใครเป็นหนี้หลักล้านก็ให้แลกเหรียญ1บาท หรือ5บาท หรือ10บาท แล้วมานั่งอธิษฐานหน้าโบสถ์กันนะคะ ย้ำนะคะว่าวิธีนี้ให้ทำบ่อยๆ ให้ทำที่ที่มีพระประธาน แล้วให้ท่านขอบารมีกรพระกร โดยว่าดังนี้นะคะ หากลูกมีกรรมเคยโกงและยักยอกทรัพย์ของผู้ใดก็แล้วแต่ ที่ระลึกได้และระลึกไม่ได้ก็ดี หรือจากการประกอบอาชีพจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ดี ขอให้ เอ่ยชื่อพระประธานที่อยู่ในโบสถ์ค่ะ และขอให้เอ่ยชื่อหลวงพ่อที่อยู่ในโบสถ์และพระแม่ธรณีมาเป็นทิพยพยาน ว่าลูกมาขออโหสิกรรม จากนั้นให้นำเหรียญนั้น หรือปัจจัยที่จะใส่ตู้หรือบาตรพระจนหมดค่ะ เหรียญคือสื่อแทนของเราเพื่อขออโหสิกรรม อธิษฐานเก็บทรัพย์ให้อยู่ จะต้องเข้าไปอธิษฐานจิตในโบสถ์ค่ะ การทำบุญในครั้งนี้ ให้หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง ขอให้มีเงินเหลือกินเหลือใช้ เกื้อกูลช่วยเหลือผู้อื่นได้ และมีโอกาสได้สร้างบุญกุศลต่อไป ตั้งแต่วันนี้จนเข้าสู่พระนิพพาน หลังจากนั้นให้สวดบทสวดอธิษฐานขออโหสิกรรม ต่อหน้าพระประธานค่ะ ทั้งโดยตั้งใจก็ดีไม่ตั้งใจก็ดี ขอจงให้ข้าพเจ้าเหล่านั้น กลับมีเมตตาคิดเป็นมิตรกับข้าพเจ้า เพื่อจะได้ไม่มีเวรมีกรรมต่อกันตลอดไป ความเจ็บไข้อย่าได้มี ขอให้มีความสุขสวัสดีมีชัย เสนียดจันไรและอันตรายทั้งหลาย จงเสื่อมสิ้นหายไป เมื่อคิดปรารถนาสิ่งใดที่เป็นไปโดยชอบ ประกอบได้ทำแล้ว ก็ขอให้สิ่งนั้นจงพลันสำเร็จ จงพลันสำเร็จ จงพลันสำเร็จด้วยเถิด ท่านผู้ฟังคะ พระไพศาลวิสาโล ท่านได้ให้โอวาทเกี่ยวกับเรื่องของกรรมเก่ากรรมใหม่แบบนี้นะคะ กรรมเก่าคือการกระทำในอดีต ซึ่งอาจไม่ถึงชาตินี้ก็ได้ เมื่อทำไปแล้วแก้ไขไม่ได้ ส่วนกรรมใหม่นั้นคือกรรมที่ทำในปัจจุบัน ซึ่งอยู่ในวิสัยที่เราเลือกได้ว่า จะทำกรรมดีหรือกรรมชั่ว กรรมเก่านั้นสามารถส่งผ่อนเป็นวิบาก ที่อาจมีอิทธิพลต่อกรรมใหม่ได้ เช่น กินเหล้าจนสุขภาพเสื่อมโทรม หรือขับรถประมาทจนร่างกายพิการ จึงทำให้การงานหรือปฏิบัติธรรม อันเป็นกรรมใหม่ไม่ได้สะดวก ด้วยเหตุนี้เองกรรมใหม่จึงสำคัญกว่ากรรมเก่าค่ะ เราจึงไม่ควรกังวลกับกรรมเก่า แต่ควรใช้เวลาที่มีนั้นอยู่ในขณะนี้ให้สร้างกรรมใหม่ที่เป็นกุศลให้มากที่สุด และนี่คือเรื่องราวดีๆ ที่เราได้นำมาฝากทุกๆท่านในวันนี้ค่ะ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ฝากท่านผู้ฟังทุกท่านร่วมแชร์เรื่องราวนี้ เพื่อเป็นธรรมทาน การให้ธรรมะชนะการให้ทั้งปวง มินยู channel ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านที่รับฟัง ฝากทุกท่านกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นั้นขอบพระคุณที่ติดตาม สวัสดีค่ะ